การตรวจสอบเรือนไมล์ รถ Toyota Vigo Fortuner นะครับ ก็คือเข็มความเร็วมักจะเสียนะ ก็โดยหลักก็จะมีมอเตอร์ตัวนี้นะ ลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ด้านหลังนะ เป็นตัวแสดงหมุนเข็มนะ เป็นมอเตอร์ไว้สำหรับหมุนเข็ม ซึ่งส่วนใหญ่ความเร็วเนี่ยเข็มความเร็วชอบเสียนะครับ การ test นี่ก็คือ เราใช้เข็มมันก็วิ่งสูงสุดนะ เราก็จะปล่อยลงมาว่ามันอยู่ที่ศูนย์หรือเปล่านะครับ ถ้ามันอยู่ที่ศูนย์นี่ก็แสดงว่า ถ้ามันยังอยู่ศูนย์นะก็แสดงว่ามอเตอร์ยังปกตินะครับ มอเตอร์ตัวนี้ยังปกติ ถ้ามันไม่อยู่นี่ไม่อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเห็นแล้วมันไม่อยู่ศูนย์แล้ว ในมอเตอร์น่าจะเสียนะ ในแล้วก็ปลายนี่ก็จะเกิน 200 นะ เนี่ยสังเกตดูนะฮะ มันจะสูงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คืออาการของมอเตอร์ตัวนี้นะ มอเตอร์ Vigo Fortuner Innova หรือว่าหลายรุ่นของโตโยต้านะครับ Land Cruiser อะไรพวกเนี้ยเขามักจะใช้มอเตอร์แบบนี้นะครับ แสดงว่ามอเตอร์นี่เสียต้องเปลี่ยนมอเตอร์นะ นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเสียสองเข็มนะ วัดรอบ แล้วก็เข็มความเร็วนะ มอเตอร์นี่ชอบเสียอยู่สองตัวเนี้ย เพราะว่ามันอาจจะกวาดเยอะ ส่วนเข็มน้ำมันแล้วก็เข็มความร้อนไม่ค่อยเสียนะ แต่ก็มีเสียบ้างแต่น้อยนะ เสียน้อยมาก อันนี้มันไปที่ 20 อะ นี่ ตัวเวลาผมดับเครื่องเนี่ย มันก็จะลงไปอยู่ไม่ลงศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองการดับเครื่องนะ อันนี้ผมดับเครื่องแล้ว เห็นไหม จะเห็นชัดเลยนะครับว่ามันไปอยู่ที่ศูนย์ให้ 20 อันนี้ก็แปลว่ามันเสียแน่นอนไม่ลงศูนย์ อย่างนั้นนี่ก็จะลงต่ำกว่า 200 นะ เพราะว่ามันเพี้ยนไปละนะครับ ก็ถ้ามันอยู่ 20 นะ ผมวิ่งแค่ 100 นะ มันก็จะชี้ไป 120 นะครับ ผมวิ่งแค่ 100 นะ มันก็ชี้ไป 120 ละ เพราะมันลงแบบ 20 เมตร นี่ก็จะเสียไปเรื่อยๆ บางทีก็ไปที่ 40 วิ่ง 100 ก็วิ่งไป 140 นะครับ วันนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ อันนี้เป็นอาการเสียชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเห็นเลยนะครับ โอเคครับ ก็ติดต่อซ่อมได้นะครับ พีระเซอร์วิส 090-624-2685 อยู่บางแคหนองแขม กรุงเทพมหานครนะครับ